กราบนมัสการท่านอาจารย์ มาแต่ไหนโยมนี้ผมมีชื่อว่านายพิษณุเทพเป็นนักโทษผู้ล่วงล้ำพรมแดน ผู้ที่ถูกล่วงล้ำพรมแดนและถูกจับก็ประหารจะโยมกับปกติก็ประหารแต่วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันโชคดีอันที่ผมได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษโดยการไม่ถูกประหารแต่จะต้องนำเงินจำนวน100,000 บาทไปเสียค่าปรับแทนการประหารชีวิต บัดนี้เวลา 2 เดือน เวลา1 เดือนอย่างเลือดตรงวันและผมยังหาเงินไม่ได้ จึงอยากจะมาพึ่งพาเงินตราของท่านสำนักเองนี้จากเต้นก่อนผมให้สัญญาแบบลูกผู้ชายแต่ผมไม่ตายผมจะเอามาคืน แต่ใดก็โยมเจนหนึ่งนู้ ไม่พุทธหรอก อันนี้พอดีนู้ตัง ตอดติ้นได้กระจางก็ทำเบนอยู่ อันไม่เจ็ดเจ็ดที่ กันลูกเอวเป็นเต้นพอไม่มีให้ ยอดต้องเราครับ ท่านอาจารย์บอกว่าท่านไม่มีเงิน100,000ให้เรายืม กาตาปนันกับผมก็กราบลา นูก็อยกับท่านอาจารย์น้อยนูผู้หญิงที่ยืนอยู่ อ๋อผู้หญิงที่ว่ากวาดหญ้าอยู่นั้นเจอว่านางมาลี งา เจอไรนะเจอมาลี เจอมาลี ผมคุ้นๆเหลือเกินกับผู้หญิงคนนี้แต่ท่านอาจารย์ไม่รังเกียจผมก็พบ ผู้หญิงคนนี้จะกังได้ไหมเดี๋ยวจะฉันจะเรียกมาให้ มาลี <coughs> มาลี <coughs> ตูดอยู่มือเอาไม่อยู่แหละ มินกันตดปะ มาลีมานี่เดี๋ยวตลก ว่านางมาลีเธอปากกาย วันนี้แจกที่พัด ว่านางมาลีเธอปากกายจากที่พัด ยันปัวรักกามาตรึจี นางจังเกตจำได้ใจสามีนางมาลีนางลงรอ วันนี้น้อง น้ำตา ที่เป็นดนูเทพมาลี นี่มาลีจริงๆด้วยอะมาลีครับ หน้าว่าเมียแก ฮะหน้าว่าเมียแต่ไม่เมียก็ไม่กอดกันแบบนั้น กอดกันแบบดูดดื่ม เมื่อในโกโบดีกับไปอังตุมาลิน <laughs> เอาตะกุใต้ว่าเมียแกมาลี มาลีเตยยกขึ้น ปีเปตรานุเทพ ฉันก็โทษ ที่ฉันทนต่อความยากจนไม่ได้ฉันเลยพาลูกนี่เตือนฉันไม่ตื้อมาลีเพราะฉันปรุงตก เพราะฉันถือว่าบุรุษมาหมดรับยอมจากอารักจริงจากสตรีหนึ่งสตรีใดไม่ได้ สังคมในยุคปัจจุบันห้าผู้ชายแต่ไม่นอกใจภรรยาห้าอยากยิ่งกว่าอมเข้มในทะเล อันผู้หญิงที่นอกใจสามีก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนี่คือสัจธรรม อันนี้ฉันไม่ถือ มาลีจริงๆด้วยฉันดีใจมาก นายโตนายแก้วและนายทอง ฉันนี่ฉันจะแนะนำไม่รู้จัก นี่แหละคือนางมาลีเมียฉันอันนี้เตป้าลูกนี่ฉันมาติฉันลาไว้กว้างกัน <laughs> เมียแกจริงไง เดี๋ยวตามกันตายโอ้งว่าไปไหนต้องลงมายบรักกับรูที่นี่อ๋อ แล้วไงดีอ่ะ อย่ามาทำพอได้นะ เธอมาจะดอกโคร ไม่ใช่เธอมาอยู่กับฉัน อันนี้เธอมาทำปลื้อนะวะฉันมาจะดอกโคร นี่โลกมานี่ อาจารย์บอกว่าฉันอยู่ในโกรต้องมาจะดอกโครแต่ตรงนี้คือถ้ามาให้เคยเห็นก็บอกว่าไม่หมดโกรตรงนี้มาใหญ่เคยเห็น ตรงนี้มาในยามมีการ <laughs> เลย ดูจักวางเป็นจุ่มยิงนะก็นะอ๋อ มึงเล่นไงเดีย มึงอย่าลืมนะกูบอกให้มึงโรกายลานเก้ไก่เตี้ยไม่ใจกู อันนี้กายปลูกพี่มึงลองกี่แรกไก่ตีไม่ใจกู มึงอย่าลืมว่าวันกูหมอบทั่วกูหมอบแต่ทั่วนะเอ็มจีบอกกูปั้งไว้ล่างวัดดู เห็นไหมมาตกวัดกลมเขาก็เลยเห็นไหมยิงตายโอ้ มาลี แล้วตอนนี้ อุดมพรลูกเราปันปลื้มมั่งเลยอุดมพรมาได้เมียรวย แล้วตื่นไปไหนฉันมาตามอุดมรัก อุดมรักกับติงฉันนี่ฉันมาตามตื้อฉันเลยมาตามโลกฉันเลยโตกจับ น้าเจ้ามาได้ลูกไปเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีเดี๋ยวตังค์ได้ยังมั่งไหมลูกควักไว้ให้ตรงเต้นเจ็ด ตรงเต้นเจ็ดอัน กับปันนี้ท่านน้าเจ้าเวลามันเกือบจะหมดเต็มที่เลย อันยังเลือดตรงวันน้าเจ้าอย่าจักจาอันน้าเจ้าพลาดพลาดพลาดไปธนาคารไปตึกขึ้นมาจากเต้นก่อนต้นยัดไม่ใจตึก ตั้งธนาคารบาทหลวงได้แกไปตึก เลยต้องต้นเลยแกต้องต้นเลย เลยแต่ต้นไม่ได้ก็โกนเลย โกนมาตั้งต้องเต้นเจ็ด อุบาทไป บัดนี้ก็ถือว่าได้เวลานะ อันที่ฉันจะต้องตอบแทนสามี อันปีไม่ตายแล้วแหละ อันท่านอาจารย์ขา ฉันก็อนุญาตอาจารย์อันป้าพัวฉันไปตึกติดไอ้ปรีดนูกูกะ ป้าพัวฉันไปต้นเดินติดธนาคารต่อไปเราจะไม่ปรากจากกันแล้วนะคะดาลิง ปล่อยผมไปธนาคารมา แค่ตายอย่างดาลิงอยู่เลย ท่านอาจารย์กับพอดีที่เด็กว่ายืมเต้น แต่เมื่อก็ได้กันแล้วก็ไม่เจ็บพนาเลยอันนี้ผมมาเล่นเป็นการต้นตัวผมยืมตังค์ตัวตั้ง5,000 ฮะผมยืมตั้ง5,000ตาได้ก็5,000 5,000ไม่พุทธหรอกอย่าเลี่ยมพอที่ปีนี้ต่อติ้นได้ตั้งเต่าได้อะ ไม่ไอ้ ฮะ ตึนรักตัง5,000หรือตึนรักชีวิตอะ ถ้าตึนรักตัง5,000แต่ไม่ต้องไปเอามา แต่ถ้าตึนรักชีวิต แค่เปลวมาพัน อันมึงปล้นไม่เจ็บปล้นแต่ไม่ไอ้ตัวเดียวกว่าป้าจึก เดี๋ยวกล่าวเดียวนะ กล่าวเดียวหรือกล่าวเดียว ร้อย ไอ้เลี่ยมกูจบ ไม่เคยทำให้กูผิดหวังเลยมึงวะ ไอ้เลี่ยมลูกพ่อ โอ้มาแล้วมาแล้ว5,000 5,000 ผมเจอบองล่าปราชตานครับ เป็นกรรมการวัด ผมอยากอีตามกับแต่ว่าเคยมายืมตังปลาไม่ให้จากที่แจ้งครับ มันไม่มีดิครับ โบตื้อกิดกลับไปแล้วอันนี้แต่ยังไม่จะยังคิดเลย ถ้าว่าผมก่อนปอบแก่เคยผมจับหัวกลับนะแก รอยออกฤทธิ์กูไว้ดิ ฮะ ออกฤทธิ์กูไว้ดิ น้อยนี่อยู่แก่มือกู เอ็นมึงว่าโบเกียนตายป้าไปทำเบอร์เขาว่า มันไม่มีนะโบตื้อคิดมันไม่มีครับ ปันนี้นะ แต่ว่าผมกดผมก่อนปอบแก่เคยแต่เดี๋ยวผมเจียงหัวนะ แล้วยกขึ้นใจกูยกลืมไปเลย มันว่าจะมันกลมปบไก่ก็มันดีเจียงอ้วกกูยกพลามไปเลยก็หยัดแม่ม ไอ้ปีดนี้กันแล้ว เหยียดแม่เหยียดเลยกันออกเต้นเต้นกัน ยังไม่ก้าวได้เลย คนรุ่นโตมันต้องทำดีให้เด็กเลยไม่ใช่อุบาทได้เด็กเลย หันตัวอย่าลืมว่าคนรุ่นโตเนี่ยมันต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก หันในบ้านเมืองกับได้เดือดร้อนปล่อยโบ้ปั่นเปรตนี่กูจับหัวเจ้า เปียกเกาแล่ เร็ว มึงเคยมาทำบุญตะ9 บาทมากูทำ ฮะ แกมายืมตังค์ปลาแต่ได้ก็5,000ครับ ก็เจียงวัวอย่างเจงหยดไอ้โบนู่น โบจริงบัวตองนี่กูเห็นแล้ว มายืมตังค์ปลาตั้ง5,000ตัวอย่ามากรองกับปลานะกูบอก จับได้กูยังเป็นกรรมการวันนี้อย่ามากรองกับปลากูเจียงว่าแต่คนหนึ่ง จนกันเมื่อเนี่ยถูกพกว่าทำเป็นเต กับคนไม่โตปลาเปรตกูเจียงตึง ดอนโอ้กรรมการวัดนี้ กูจะบินมานัดแล้วกรรมการบ้านเราก็ไม่ดอนบันนี้ ตึนเกิน ผมยืมมือหน้าปันตึงตึงกันนัดว่าไปป้าคนนอกมาแล้ว นี่ถ้าไม่เจ็บปวดดุงผมไม่เจ็บผมยืมไว้เต้นปีแต่แม่ผม ตึงเต้นเกินมาแกไปปลาคนนอกมาเคลียร์ ฮะ ตางาปันแต่ไม่เป็นเรื่องใหญ่เยอะ ท่านจำไว้เนาะ ท่านอย่าไปยืนบอดหน้าบ้านผมเด็ดขาด ต่อได้จะยืนบาดหน้าบ้านผมกว่าป้าคอยเลย ผมจะต้มมู ผมจะแกงปลาจนให้บองดุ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 ง ไอ้ต้องได้เป็นรถกูไม่กลับพุทธ ใจลำนึกอีพลิกกำพลิกก็เฉยๆไปนั่น บนต้นดำกับพลิก อาจารย์กับผมต้องขอโทษ แทนเพื่อนผม มายืมปลาตังอาปันบาไม้ มันนึกว่าพระรวยเหมือนกันทุกวัดเนี่ยยืมตังอาปันบาไม้จะหรอคนบ้านี่ ยืมไปตังอาปันล่ะนั่นแหละแต่ว่าเตรียมจ้องรอยจ้ามรอยได้ปะนั้นนะจ้องรอยจ้ามรอยก็ใจมีพืชลงก็อ๋อแล้วไปแล้วนั่นก็ เล่งเหี่ยวเองเดียวกันแล้ว <laughs> เห็น ไปแต่เพื่อนตื้อไปแล้วแต่ตนแกไปไหน ฉันนี่ไปจำวัด ไปไหนก็จำวัด บวชวัดนี้กี่ปีแล้วจำที่มาจ้าเลยความจำมาดีแต่ได้กันนะท่าน ใจอินป่านี้ยังไปจำวัดเองอยู่เลยอ๋อบ้าเลยฮะ เดือดตัด ว่าจับเลี้ยงลูกแล้วล่ะ งอนี้จังหวัด ว่าจับเรื่องลูกหลานจังหวัด มีโอกาสรอดตาย และคงมีไว้ตั้งกะ กราบโยคีแล้วออกนอกวัดวาจากกังกาตากับยา แล้วยกจากไม่มาให้จบ ยกจากไม่มาให้จบ ท่านผู้ชมครับ จากนี้ผมจะนำท่านย้อนรอยถอยกลับ มาที่บ้านของเพ็ญนภา ขณะนี้อุดมพร เท่งหนูนุ้ยจีนวล ก็ได้กลับมาจากตามมาแม่ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านคืนนี้ก็ดึกดื่นค่อนคืนเข้าไปแล้ว อุดมพรเขาไม่รู้หรอกว่า ขณะนี้เพ็ญนภาเมียรัก ได้เข้าใจผิด จับตัวของอุดมศักดิ์ เท่งเปียกปูนแก้ว มานอนในบ้านของเขาแล้ว เขาเห็น ประตูรั้วหน้าบ้าน มีกุญแจมาล็อกอย่างหนาแน่น จะปีนเข้าไปก็ไม่กล้า เพราะกลัวนายปูนเวรยามนั้นจะเข้าใจผิด จึงได้เรียกตะโกนนายปูนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ปูน ปูน ไอ้ปลีนุก็รับเอาจริง ว่าแค่นี้มาถึง ตอนนี้ถึงแก่งาน ว่าแค่นี้มาถึงจึงเก่งอะ แปลกุระมืดมิด เพราะก็ปิดแสงสี จึงร้องเรียกพูนมาในแค่นี้ มาเถิด พี่พูนมา เปิดประตู พูน พูน รับกันเม็ดเดียวแล้วป่านนี้ ไอ้เป็ดนู้นเหยียดแม่กินเดือนเดือนมืดเลือ คุณได้ยินถึงกวนคอแกมเป็ด พูน พูน ไก่ มาเรียกบ้านนี้ ไก่แล้ว ผมเองพูน เอา ไก่ผมเอง เอา น้องดมนึกว่าไก่ผมเองพูน แล้วออกไปจากบ้านไปได้แล้ว ผมออกไปตามแม่ เสียวันแล้วไอ้ที่วันแล้วปลู ไอ้เรียกว่ากำมันโตมาติงแล้วใครมาน้องดมมานะ ผมมาแล้วอันนี้เฮ้ยพูน ผมยังไม่ได้มานะ ไม่มาผู้จักยันกันมา แล้วไหนเป็น น้องเป็นนอนอยู่ในห้องนู่นเลย เอากุญแจมาเปิดประตูด้วย ลูกแจมันจะอยู่แต่ผมอยู่กับน้องเป็นนู่น ลองเรียกสิ ว้ายน้องเป้ น้องเป้นะป้า เสียงใครอะพูน น้องพูน น้องเป็นเอาลูกแจมาเปิดตู้ที่ ใครมาน้องดมมา ดมไหนอะดมพัวน้องอะนะ พี่ดมบ้าที่ไหนอะพี่ดมผัวเป็นนอนอยู่ข้างเพนนี้ แล้ว อะไรอะพูดแล้วผมบอกเลยว่าต้นมาแล้ว มาเมื่อไหร่อะมาในวันเย็น มาปะได้พูด มึงกันมันไม่มากูว่าปรือมาล่ะ ไม่ได้อะไร มาแล้ว แล้วเหมือนกูไรปะเนี่ย ฮะเหมือนกูมายังมึงกันนี่ ในมึงกันนี่ได้แล้ว ตุ้ม ตุ้มจ้ามึงแหละบุกราดเมียเจียงอ่อนด้วย ตุ้มจ้า ใครอะ ฮะ ใครอะนี่เป็ดเต็งพวกน้อง กลับมาแล้วนี่น้อง เต็งเป็ดนะนี่เต็งพวกกูบนนอนอยู่บนพุงกูนี่ ติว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  ตัดใจเด็ดโยม ตัดใจเชื่อได้ว่าเมียเราตอนเราอยู่มันก็บอกว่ารักเรา พอเราตายโหงโกงโกง มันหมายผัวอื่นมาตั้งแต่งานจบแล้วโยมเทงเอ้ยติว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 หยัดแม่ อุเป้ามาตั้งปลาตะวงพี่พัด เราอีบ้าแล้วมันอย่างนุก มันพี่ กูในบรรดาเพื่อนกูแต่มัดกูจบไอ้ที่นวลมากกว่าเพื่อน ไอ้ที่นวลมันพิษเพื่อนจะตายมัน อันเนี่ยเพื่อนก็แต่งตัวเด่นแบบครูทหารตำรวจ ไอ้ที่นวลมันไม่เกี่ยวเหยียดแม่ได้วนปืนเดียวไปจบหมด กูจบแต่งตัวเด่นแบบพระไม่อด นั่นที่คนกูได้ฟังจริงเนี่ยมึงว่ากูได้วนปืนกูอมเดินมา บุญนวดชวนกินเหล้า บุญนวดชวนกินเหล้าเตียนเมาเมามานอนรับอยู่กลางป่ายาง คุณแกเดินมาพบนึกว่ากูปลาตุดงว่ะ <laughs> ว่าตื่นขึ้นมาตึงจันยาว20ไร่ว่าจันกันแก่ตายมึงว่ะ อันยายนู้มาตึงกลมกราบกูในกรดตะลุกล่วงกูว่านัวกรดตังหัวเลี่ยมอยู่กลางก้อน <laughs> ไปตึงไหว้แมงวันดังฮือ อะไรแล้วกี้กูเนี่ยแหม่มมึงนะ เปลี่ยนตั้งปี เพนนภา เพนนภาเปิดประตูพี่ด้วย พูน คนเมาหรือเปล่าวะพูนเราเมาปลื้อ จะนอกเกียงแป้งลงมาแล้วที่ แป้งอดีตัวกูตองวะ เอาเกียงแป้งมาแล้ว พูนจะบ้าได้ไงอ่ะ ฉันบอกพี่ดมอยู่นี่พี่ดมอยู่นี่ยังบ้าอีก แล้วนี่ไหนอ่ะคนเมาอ่ะ เพนน่ะว่าพี่เมาเหรอ ฮะ เพนมาเปิดประตูพี่ด้วย ฉันไม่มีเวลายุ่งกับผัวจ่าบ้านหรอก ผัวเองก็ลำบากจะตายอยู่แล้ว ยังมายุ่งกับคนนอกคนเมาอีก เมาแล้วไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนทุเรศสิ้นดี มารบกวนจ่าบ้านค่ำค่ำมืดมืด เพน นี่พี่นะพี่บ้าที่ไหนอะ ไปให้พ้นนะไม่ไปฉันยิง ฮะ นี่ถึงขนาดจะยิงกันเลยนะเพน หากว่าเธออยากจะยิงเธอก็ยิงสิ โอ้ว้าว้าพี่แดงพี่แดงโอ้ว้าว้าว้า พี่แดงกปืนไหมไม่ เอ็นจักก็แกตาย ไม่จักรู้ป่ะปืนโป้งตุยอาล้นเนกระบอก ออกไม่ตันกับเดี๋ยวเต้นอยู่เลยแหม่มึง วางแผนไอ้จอมวางแผน เหมือนปีดไง เพ็ญนภา เสียงปืนที่มันดังมันตะกี้ก็หมายความว่าพี่ไม่มีความหมายในบ้านหลังนี้แล้ว เพ็ญไม่เป็นไรหรอก พี่ไปตามแม่แค่เพียง 5-6 วัน เธอมันรั่นถึงขนาดทนไม่ไหวต้องโง่ผัวไม่ก็มาโกกอดแทนพี่ โอเค ไม่เป็นไร พี่เท่งไป ปล่อยน้อยไปพ้นจากบ้านนี้ พี่เท่งอยากให้ผมติดตารางไหม อยากให้ผมติดคุกไหม ถ้าผมอยู่ที่นี่ ผมจะต้องกลายเป็นฆาตกรฆ่าคน พี่เท่ง ไปหาร้านเหล้าที่มันใกล้ที่สุดหมอก็ได้ตายโหงไปเลยมา เท่ง จริงมึงไปนอนบ้านเป็ดนิดจะคืนก่อนไปนะ ต่อเจ้าก่อยป้าเป็ดนิดมาช่วยเคลียร์ กูได้อยู่เพื่อกูเข้าใจโรนี่ นะกุยนอนเลยโอ้นอน อันนี้วันนี้นั่งเล่นไปจอดตั้งวัน อันนี้ต่อเจ้านอนรับตั้งตื่นไปเล่นว่าเจ้าแล้ว